ผมสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูต้นดอกดินป่านะครับ ซึ่งขึ้นอยู่ที่สวนผมที่จังหวัดชลบุรีนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับคือต้นดอกดินป่านะฮะ ดอกเขาจะสีขาวแต่ตอนนี้ดอกมัน ได้ออกไปแล้วเดี๋ยวจะ หาดอกให้ดูนะฮะ นี่ครับต้นดอกดินป่านะฮะดอกเขาจะสีขาวๆนะฮะ ตอนนี้ผมขุดขยายออกมา โดยเอาจากตอนี้มาฮะ ใบเขาจะยาวนะยาวกว่าต้นไผ่หน่อย อันนี้คือเป็นพืชชั้นล่างนะที่ขึ้นอยู่ในสวนไม้ป่านะ ครับผมอันนี้ก็คือต้นดอกดินป่านะฮะ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นไผ่ อันนี้ก็จะเป็นดอกดินเหมือนกันนะ ดอกดินนะต้นดอกดินหมดเลยครับ อันนี้จะเป็นผักหวานฮะเพิ่งปลูกไว้ ส่วนต้นนี้ฮะ ต้นนี้จะเป็นต้นกระเจียวนะครับผม นี่ก็จะเป็นต้นกระเจียวนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นกระเจียวเดี๋ยวจะพาเดินดูฮะว่ามี อะไรมั่งฮะจะมีต้นกระเจียวป่าหรือว่าต้น อันนี้จะเป็นสวนกล้วยนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นต้นกระชายนะ ใบมันจะคล้ายๆกันบางทีก็ดูแทบไม่ออกเหมือนกันนะ จะเดินไปดูครับตรงนี้จะมีอะไรไหมครับ ก็เข้าหน้าฝนแล้วก็ พืชชั้นล่างนี่ก็จะ เริ่มงอกงามนะครับอันนี้คือต้น อะไรน่าจะเป็นต้นว่านสีทิศนะนี่จะเป็นต้นดอกไม้ ขึ้นอยู่เยอะเลยครับ ก็งู นี่ก็ต้นกระเจียวป่าเหมือนกันครับนี่ อันนี้ก็ใช่นะครับนี่กำลังงอก อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะเหมือนกันนะ อาจจะมีดอกอยู่ อันนี้คือต้นนี่ต้นไม้แดงนะ อันนี้ก็ใช่ครับอันนี้คือต้นกระเจียวเหมือนกัน อันนี้ครับอันนี้ก็ อันนี้ต้น ดอกดินฮะต้นดอกดิน นี่ก็ต้น ดอกดินฮะ สองต้นเนี่ยว่าตอนที่ว่าฝนแรกๆมาเนี่ยผมได้เก็บดอกไป ให้พี่สาวจิ้มน้ำพริกกินนะ อันนี้ก็อยู่ ใต้ต้นลำไยฮะลำไยทับถมกันมานะครับเราก็จะให้ดูนะ คือชั้นล่างมันก็จะมีขึ้นไปทั่วไปฮะ คือพันธุ์มันอะมาก่อนนี้แม่เข้าเอาจากที่ไหนมาปลูกไม่รู้แต่ทีนี้ว่า ก็จะขยายกอไปเรื่อย อันนี้ไม่แน่ใจว่านี่อาจจะเป็นกระชายนะ นี่ต้นว่านสีทิศนะครับ ต้นนี้ต้นดอกดินครับดอกดินป่า จะเดินดูตรงนู้นอีกนิดนึง อันนี้เห็นพี่สาวว่าจะเป็นต้นเขาเป็นต้นสาคูนะ ส่วนอันนี้คือต้นกอยฮะหายากนะครับกอย อันนี้คือกอยครับกอย ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นมันฮะอันนี้คือมัน อันนี้คือต้นไพรนะ นี่คือต้นสาครู นี่จะเป็นย่านางครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น ดอกอัญชันนะครับ ส่วนนี้อันนี้จะเป็น ผมทำปุ๋ยหมักสูตรแม่โจ้หนึ่งไว้ ครับผม อันนี้ได้1 เดือนแล้วฮะยุบกองได้ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวจะเดินดูทั้งนี้ทีว่ามันมีอะไรบ้าง นี่เป็นต้นแดงครับผม ต้นไม้แดง อ๋อไม่มีแล้วครับตอนนี้จะเป็นขาละ ตัวนี้จะเป็นอ๋อตัวนี้จะเป็นต้นกลอยทีครับต้นกลอย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นทริปสั้น ๆ นะครับผม ของช่องซูโม่กับปู่นพนะครับ โปรดกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กับช่องซูโม่กับปู่นพนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ